And welcome
สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับในส่วนของฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบ quarter final ครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ พบกับเบรนท์ฟอร์ดครับวันนี้อยู่กับผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายเกมในวันนี้ครับสำหรับนี้ครับลงแข่งขันจริงครับตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคมครับเวลา ตีสองครึ่ง ครับก็สามารถรับชมแมตช์จริงกันได้ครับวันนี้ชมแมตช์จำลองการแข่งขันผ่าน eFootball 2021 กันครับก็สามารถ ร่วมสนุกทายผลสกอร์มาที่ใต้คลิปได้เลยครับก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สถิติการเจอกันของ 2 ทีมนะครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยซิตี้ชนะไป 4 ครั้งครับ แล้วก็เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 1 ครั้งนั่นเองครับ ก็เดินทางมาสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ line up ของแมนซิตี้ครับ 4-2-1-3 จัดชุดใหญ่เลยครับโดกู เชกี ฮาแลนด์ โฟเดน เบโรซินวา นิโก้ กอนซาเลสครับเสาตูดอนนารุมมาครับ ก็เป็นชุดเดียวกับเล่นในพรีเมียร์ลีกเลย เบรนท์ฟอร์ดครับ 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นคาร์ลอส เดโก้ครับซ้ายเป็นชาเด้ขวาเป็นออสตาร่าตรงกลางมีแดมการ์ด จอร์แดน แอนเดอร์สันแล้วก็ยามารุกครับ ก็ชุดใหญ่ของเบรนท์ฟอร์ดครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเจอกันเองครับในทีมจากพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ มาแล้วครับครึ่งแรก 45 นาที เกมครึ่งแรกเริ่มครับเป็นทางฝั่งของ ซิตี้ครับเคลุนั่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวาครับมาในชุดสีฟ้า ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดครับชุดขาวสลับแดงครับแรนเชกี
Qualities of this guy, Jordan Henderson.
ฮาแลน พิงโอ้โหพิงแล้วก็ยิงเลยจังหวะนี้ครับ
For those
ตัวใหญ่กว่านะครับจังหวะบังบอลพิงบอลเนี่ย
needed, he will provide support
ค่อนข้างได้เปรียบนะครับสำหรับฮาแลนด์
in a more
ดูจังหวะดีไซก้อยของ
The best out of him will
ไรอันเชอร์กี้ครับ ก็สำหรับรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับไม่มีต่อเวลานะครับ เสมอ 90 นาทียิงโทษเลยครับ ฟิลโฟเดนเปิดมาครับลูกนี้แล้วโขกมา แชมป์รายการนี้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นของนิวคาสเซิลนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็ตกรอบไปแล้วครับชาเด้ ยามารุกครับมาที่แดมการ์ด ออกทางซ้ายมาอารอนฮิกกี้
Goes on a charge down the left.
อารอนฮิกกี้เปิดมาติดบล็อกนิโก้กอนซาเลสเป็นเตะมุมแรกของเบรนท์ฟอร์ดครับ
Corner kick.
เบรนท์ฟอร์ด เตะมุมโดยจอร์แดนแฮนเดอร์สัน เปิดมาครับจังหวะนี้โขกมาครับออสตาร่าย้ายมาจากเวอร์บวก แล้วครับแดมการ์ดยิงลูกนี้โอ้โหโดนสกัดครับออสตาร่าได้บอล ออสตาร่าเนี่ยย้ายมาจากบุนเดสลีกาครับ ฤดูกาลแรกกับเบรนท์ฟอร์ด แย่งบอลมาได้ครับ ก็แน่นอนครับฟุตบอลถ้วยรายการคาราบาวคัพหรือ ลีกคัพเนี่ยก็เป็นถ้วยเล็กที่สุด
Just kind of walk along and let others do all the chasing.
ของ อังกฤษนะครับแต่ว่านั่นแหละครับก็ทีมเล็กก็สามารถคว้าแชมป์ได้เช่นกันครับ จะมารู้ครับ ให้มาที่ออสตาร่าครับ
Brentford making a great start.
คาโยเด้
Certainly the team on the front
ครับออสตาร่าคืนหลังมา
Well, damage limitations is not going to win you the game, is it?
โอ้นี่ช่วง 10 นาทีนี่
So this is the only real choice,
เบรนท์ฟอร์ดครองบอลได้ดีกว่านะครับ
even if it is a tad risky.
แต่ว่าซิตี้ได้จบไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเปิดมาได้โขกครับคาร์ลอสเตียโก้
To get it clear.
ยังเป็นเตะมุมครับของเบรนท์ฟอร์ดครับ จอร์แดนแฮเดอร์สัน ถือว่ากดดันได้ดีนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดจะมารู้ครับ ออกส้นมาที่จอร์แดนแฮเดอร์สันแล้วครับจอร์แดนแฮเดอร์สันมาที่จะได้ยิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โห ยังไม่ได้ประตูนะครับสำหรับทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด
Well, the look on his face
นี่ครับช่วง10 นา ทีนี่เป็นบอลของเบรนท์ฟอร์ดหมดเลยครับ
says it all.
นี่ครับแตะหนึ่งจังหวะแล้วซัดด้วยขวาโอ้โหบอลแรงมากนะครับบอลเนี่ยผ่านมือของดอนนารุม่าไปแล้วนะครับแต่ว่าไปชนเสาออกครับ ลูกนี้ก็ไม่ได้เตะมุมด้วยครับ โอ้นี่โดนทักทายนะครับอันตรายมากครับสำหรับแมนซิตี้ ยังหาบอลกันไม่เจอเลยครับช่วง10 นาทีที่ผ่านมาแล้วโฟเดน ฟิลโฟเดน
Bernardo Silva.
ทีมเล็กเนี่ยเล่นบอลรายการนี้ค่อนข้างดีนะครับ ล้มทีมใหญ่มาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับคาร์ลอสเตียโก้
That's pretty evident, but what's their thinking?
หรือว่าทีมใหญ่เนี่ย
It looks as if the opposition are happy to
จะเอาถ้วย นี้หรือเปล่าจังหวะนี้ครับ
width of the 18-yard box
มาทุสนู เนส
to remove that compactness.
อ้าวเบิร์นมาไม่ค่อยดีครับแต่ยังแก้กันมาได้บาราโดซินวาครับ เปลี่ยนแกนมาพลาดครับจังหวะนี้แล้วไหลมาที่คาร์ลอสเตียโก้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไม่พลาดครับ1-0ครับโอ้โห คาร์ลอสเตียโก้ซัดให้กับเบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำไป 1-0ครับ
Just wasn't expecting their midfield to mess up then, so
โอ้ลูกนี้ไม่พลาดครับ 18 นาทีครับดอนนารุม่าโดนอีกแล้วครับ
when they did, goal by such a swift
ดอนนารุม่าเนี่ยโดนยิงประตู
such a well-worked finish too.
แทบจะทุกนัดเลยครับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ ซิตี้นะครับแหมต้อง ดูครับจังหวะนี้จ่ายเสียกันเองนะครับแล้วกาดิโอเนี่ยไม่ทันครับคือจังหวะกาดิโอเนี่ยสไลด์แล้วด้วยนะครับ คือถ้าลูกเนี้ยมีการยิงออกหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะเป่าจุดโทษได้เลยครับ แต่ว่าบอลเนี่ยมันเข้าประตูไปแล้วครับนี่ครับจังหวะเสียบเนี่ยไม่ได้โดนบอลเลยครับกาดิโอเนี่ยเสียบเข้าขาที่เดียโก้เต็มๆครับ แต่บอลเข้าประตูไปแล้วครับ 1-0 เบรนท์ฟอร์ดขึ้นนำครับ ต้องดูว่าคู่นี้ใครจะเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายต่อไปครับ
Though they can't afford to sit on this.
นิโก้กอนซาเลสครับ ให้มาที่มาทิอุสนูเนส เรยานเชอร์กี นูเนสครับ มาที่กอนซาเลส แปะออกมาทางขวาขึ้นมาที่โฟเดน นิโก้โอไรลี่อ้าวโอไรลี่ไปเสียบอลครับ มาเกือบไปครับ จอร์แดนแฮเดอร์สัน อารอนฮิกกี้ คืนหลังมา
Jordan Henderson.
เอเดอร์สันเปลี่ยนแกนมาทางขวาที่ออสตาร่าครับ ออสตาร่าทำชิ่งกับโกยาเด้ มาละบอลยังไม่ออกครับออสตาร่า โอ้โหแล้วนิโก้ออยลี่นี่ตัวใหญ่มากครับ เจ้าหนูคนนี้นี่ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจครับยืนแบ็กซ้ายยาวๆ ทุ่มไกลมาครับคาร์ลอสเดียโก้มาที่โกยาเด้ไหลมาที่แดมการ์ดออสตาร่า คลอสเข้ามาแล้วเป็นเดียโก้โขกชงมาจอแดนเฮเดอร์สันแปะมาทางซ้ายชาเด้ แปะมาคาร์ลอสเดียโก้ซัดลูกนี้ครับโอ้โห super save ครับ มีโดนชนนิดนึงแล้วยังไงครับลูกนี้ เป็นบอลทุ่มครับไม่ได้เป่าฟาวอะไรนะครับเห็นชูไม้ชูมือกันจังหวะนี้แดมการ์ดเปิดมาอีกแล้วครับมงชงมาเบาเกินไปครับโอ้โหไปไปมาเนี่ยช่วง ครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยของเกมเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีกว่าซิตี้นะครับ นิโก้กอนซาเลสครับให้มาที่รายานเชอร์กีบังไม่ดีครับโอ้โหจังหวะนี้ วันนี้ผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยทำได้ดีนะครับหลายๆจังหวะเลยไม่ว่าจะเป็นการคุมโซนเกมรับ หรือแม้กระทั่งการ pressing คู่ต่อสู้นะครับก็ถือว่าทำได้ดี ซิตี้นี่ยังจ่ายบอล อ้าวจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปครับ ออสตาร่าเก็บได้แปะมาที่แดมการ์ดตรงกลางมีชาเด้กับ ดิอาโก้แดมการ์ดหาช่องโอ้โหไม่จ่ายจังหวะแรกครับแดมการ์ด คือเพื่อนขึ้นไปรอ2คนแล้วไม่จ่ายครับโอ้โห อย่างต่อครับเบรนท์ฟอร์ด คาโยเด้ครับ ให้มาที่จอร์แดนแฮนเดอร์สัน จอร์แดนแฮนเดอร์สันโดนกระแทกไม่ฟาวโฟเดน รายานเชอร์กีครับ นิโก้กอนซาเลสครับไหลมาที่เชอร์กีโฟเดน มีทางซ้ายเพื่อนว่างโดนชนลูกนี้ผู้ตัดสินก็เป่าให้ซิตี้ได้ครับ จังหวะโฟเดนจะไปครับแต่ว่านี่ครับโอ้โหโดนศอกของจอร์แดนแฮนเดอร์สันครับ ดีไม่โดนใบเหลืองนะครับจังหวะนี้นี่ครับเปอร์เซ็นต์ของบอลครับเห็นได้ชัดเลยครับเบรนท์ฟอร์ด 63 ครับซิตี้ 37 ครับโอ้โหต้องดูว่าเกิดอะไรกับซิตี้นะครับ จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วครับโอกาสแทบจะไม่มีเลยครับเดียโก้ครับ ไปต่อ มาที่จามารุครับมาแล้วครับจังหวะนี้เดียโก้ขึ้นมามีแดมการ์ดกับชาเด้รออยู่โอ้โหแล้วสุดท้ายไปเข้าทางของการิโอครับ โดนารุมาต้องสาดยาวขึ้นหน้ามาแล้วเปิดมาไม่ดีครับเป็นบอลของเบรนท์ฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งเดียโก้ เอ้าโดนชนแล้วเป็นแดมการ์ดครับแล้วไหลเล่นเร็วครับ เดียโก้ยิงโอ้โหไปติดบล็อกครับจังหวะนี้ โอ้เบรนท์ฟอร์ดไม่เอาฟรีคิกนะครับเลือกเล่นเร็วครับแต่ว่าทำไม่ดีครับ เชกีกระชากมาริมเส้นครับไปไม่ได้ต้องคืนมาที่อ้าวจ่ายเสียอีกแล้วครับนี่ครับโอ้รยันเชอร์กี วันนี้จ่ายบอลไม่แม่นเลยครับ ฟานเดนเบิร์กครับให้มาที่โกลเด้ทางขวา ต่อมาที่ออตตาร่าครับโอ้นี่ออตตาร่านี่วิ่งดีมากครับคืนมาจอร์แดนแฮร์ริสัน อ้าวจ่ายเสียไปเองครับครับนาทีสุดท้ายครึ่งแรกครับฮาแลนด์ ต้องดูครึ่งหลังแล้วครับเฮอร์ลิงเบลฮาแลนด์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นาที44ครับซิตี้ตามตีเสมอเบรนท์ฟอร์ดได้1-1ครับ โอ้โหกลับมาได้นะครับ จะหมดเวลาอยู่แล้วครับโอ้โห แมนซิตี้ นี่ครับต้องให้เขาอีกแล้วครับ คิดแล้วไม่ออกครับส่งมาที่ฮาแลนด์ครับโอ้โหยิงประตูเป็นก่อเป็นกำเลยครับฤดูกาลนี้ ก่อนนำดาวซันโวสูงสุดครับยาวๆครับสำหรับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ลูกนี้ก็คือเปิดมาเนี่ยค่อนข้างแม่นแล้วก็ด้วยความเร็วแล้วก็ทักษะ พละกำลังของฮาแลนด์นี่เอาบอลลงแล้วไปต่อได้สบายครับ นี่ครับเจ้าตัวทำชิ่งกันแล้วนะครับแล้วยกมานี่เอาบอลลงครับแล้วซัดด้วยขวาด้วยครับคือยิงเท้าข้างไม่ถนัดแต่ว่าก็เข้าประตูครับ ครับซิตี้กลับมาสู่เกมได้ครับก็ต้องมาสู้กันต่อในครึ่งหลังครับ นี่โอกาสยิงน่าจะครั้งที่2แล้วก็ครั้งแรกของฮาแลนด์เลยนะครับแหม กลับมาได้ครับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์
That has certainly made things interesting.
นาธานคอลลินส์
Well, look, Peter, who knows what's about to happen from here?
ฟานเดนเบิร์กครับ
I doubt this will be the final score, though.
ต้องดูว่ารูปเกมของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย จะไปในทิศทางไหนครับครึ่งหลัง แหมช่วง 44 นาทีแรกเล่นดีมากครับมาโดนตีเสมอที่ 44 พอดีแล้วปัดทิ้งออกมาก่อน
Smart save.
บอลยังไม่ออกครับยังเป็นบอลของเบรนท์ฟอร์ด ออสตาร่าครับล็อก
Time to deliver.
เปิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเป็นลูกโขก
Drop that in.
ออสเลสเก็บได้ครับไหลมาแล้วสินเป่าจบครึ่งแรกครับแมนซิตี้ 1เบรนท์ฟอร์ด 1ครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับรูปเกมอีก 45 นาทีในครึ่งหลังครับ
Been more than decent to watch.
นี่ครับโอกาสยิง 2 ครั้งครับเบรนท์ฟอร์ด 6 ครั้งครับถือว่าครึ่งแรกเบรนท์ฟอร์ดทำได้ดีกว่าครับ
Really hopeful.
เราต้องมาดูครึ่งหลังนะครับว่าทางเป๊ป กาดิโอล่านะครับ
Teams heading off for the break.
จะกระตุ้นลูกทีมยังไงครับ
Game is
ครึ่งหลังเริ่มครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดครับเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนครับ
both parties
ชุดแดงขาว
But the score
ซิตี้ชุดสีฟ้าครับมาต่อที่ออสตาร่าเหมือนเดิมครับ ก็เล่นเหมือนครึ่งแรกครับ
this second
มาทางออสตาร่าเหมือนเดิมเปิดยัดเข้ามา ไม่ผ่านโอลารี่ครับ
and the chase
อ้าวจังหวะนี้แดมการ์ดเก็บได้ขึ้นมาที่โกเด้ ออสตาร่าให้มาเสมอยิงจุดโทษนะครับคู่นี้โกเด้ มาที่ยามารุกครับ แดมการ์ดแดมการ์ดในถนัดซ้ายนะครับ ยามารุกไปเสียบอลครับแล้วครับจังหวะนี้ของซิตี้ครับนิโก้กอนซาเลสมาที่อุสนูเนสครับ แปะมาที่รายานเชอร์กี รยานเชอร์กีได้บอลครับ ไปที่ริมเส้นขึ้นมานิโก้กอนซาเลสครับ นิโก้กอนซาเลสได้บอลแล้วโดนกระแทกลูกนี้ฟรีคิกของแมนซิตี้ครับ จังหวะนิโก้กอนซาเลสครับก็ได้รับโอกาสต่อเนื่องครับแทนที่ตำแหน่งของโรดี้ ก็น่าจะแทนโรดี้ได้ครับตัวนี้ เอาละครับฟรีคิกลูกนี้โฟเดนเปิดโค้งเข้ามาแล้วโขกยัดเข้ามา แล้วเป็นแบร์นาโดซินวาครับเชอร์กี้พลิกแล้วยิงด้วยขวาโอ้โหโดนแล้วนิโก้กอนซาเลสครับโอ้โห ไม่ได้ประตูนะครับสำหรับซิตี้ครับมา
High-class goalkeeping there to
โอ้โหโอกาสมาแล้วครับตั้งแต่เบร์นาโดมาที่เชกียิงแล้วนิโก้กอนซาเลสซัดด้วยซ้ายครับโอ้โหไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ โซบี้คอเรเยอร์ครับ เบโรซินวาครับจะเปิดเข้ามา เปิดโค้งมาแล้วโดกู และเป็นนิโก้สเลสเก็บได้ โฟเดนให้มาที่เบราโดซินวา เบราโดมาที่กอนซาเลส โอไรลี่ เบราโดซินวาครับ ล็อกจังหวะนี้โฟเดน เบราโดซินวา โอไรลี่ เจเรมี่โดกู โฟเดนครับ ยังสกอร์ 1-1 เปิดโค้งมาฮาแลนด์หม่งชงมาโอ้โหไม่มีใครนะครับ คือฮาแลนด์เนี่ยตั้งใจจะหม่งชงมาให้เพื่อนนะครับแต่ว่าบอลมันไปย้อยเกินไป แล้วจังหวะนี้สวนขึ้นมาของเบรนท์ฟอร์ดเปิดมาตรงกลางด้านขวาครับ ครึ่งหลังในซิตี้ทำได้ดีกว่านะครับการครองบอลแล้วฮาแลนด์บอลแล้วยิงลูกนี้ชนเสาครับโอ้โห แล้วนี่คีต้องเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับมา โอ้โหดูครับ ซัดไปชนเสาครับครึ่งหลังซิตี้ทำเกมได้ดีกว่านะครับทั้งการครองบอลโอกาสยิงครับ โอ้โหนี่เบรนท์ฟอร์ดนี่ หนังคนละม้วนกับครึ่งแรกเลยครับ ครึ่งแรกเนี่ย44นาทีเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดพับสนามบุกเลยครับ เริ่มครึ่งหลังมานี่บอลแทบจะไม่โดนเลยครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ด ไปกันต่อครับรายานเชอร์กีครับ โฟเดน เบร์นาโดซินวาครับเอาแล้วครับโดนแย่งจากกลางสนามไม่ฟาวครับออสตาร่า ไหลมาที่เดียโก้แดมการ์ดก็เอาบอลลงไม่ได้ครับ เสมอยิ่งจุดโทษนะครับคู่นี้ ต่อเวลาเนี่ย9ต่อเวลาอีก30นาทีเนี่ย ที่เล่นต่อจาก30 90นาทีจะเล่นกันช่วงรอบ4ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศครับ รอบ8ทีม quarter final ยังไม่มีต่อเวลานะครับมาครับโดกูแหวกหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้โอไลลี่ให้มาโฟเดน แปะมาที่โดกูพลิกแล้วจะยิงแล้วจังหวะนี้เชกีซัดลูกนี้ super save ครับโหคาริเออร์ครับ แม่ปัดลูกยิงของรยานเชอร์กีได้ มาครับแดมการ์ดให้มาที่ชาเด้ ไปต่อครับเวลายังเหลือเยอะครับ70นาทีครับเหลือ20นาที อารอนฮิกกี้มาทางซ้ายว่างครับอารอนฮิกกี้มีเวลาแล้วโยนมาดีอาโก้โอ้โหหม่งเข้าไปแล้วแล้ว โดนจับล้ำหน้าครับมา คือหม่งดีนะครับจังหวะนี้ เข้าประตูด้วยแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ด นี่ครับโอกาสยิง3ครั้งครับ ถือว่าคมครับอ้าวเปิดมาไม่ดีครับเอาแล้วครับหลุดแล้วจังหวะนี้ครับแดมการ์ดเจอกับกราดิโอแล้วโอ้โหกราดิโอเอาอยู่ครับ โอ้โหดอนโรมาจ่ายบอลออกมาไม่ดีครับ
Getting to the ball.
ยังดีครับมีกราดิโอช่วยเอาไว้ได้ครับไม่นั้นนี่มีเรื่องเลยครับดอนนารุม่า ไรอันเชอร์กี ก็เป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลด้วยเท้าไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ ทางฝั่งของหลุยส์เอนริเก้ก็พูดตอนที่ขายออกจาก
Full marks for
เปเชด้วยว่า
application in trying to win this.
ต้องการผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีครับ
Obviously.
ต่อมาสู้ก็ได้เห็นเลยครับว่าออกบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องเซฟเนี่ยไว้ใจเขาได้ครับ
He's pulled him up for that challenge.
อ้าวจังหวะนี้ยังไงครับ
Like a final warning.
น่าจะเป็นอารอนฮิกกี้หรือเปล่า อย่าเป็นอารอนฮิกกี้ครับเจอกับ รายานเชอร์กี ฟรีคิกลูกนี้ครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ โฟเดน ลุยส์พอตเตอร์ลงมาแทนแดมการ์ดเอ้าแล้วยังไงครับโอ้โห ไม่มีใครเลยครับคือบอลตกมาผ่านหน้าของโดกูครับ
Calling on all their resources.
แต่ว่าไม่มีใครโดนบอลเลยครับจังหวะนี้ถ้ามีเนี่ยมีโอกาสเข้าประตูเลยนะครับ แล้วซิตี้มาอีกแล้วครับแปะมาที่ฮาแลนด์โดกูเปิดมารายานเชอร์กีซัดโอ้โหไม่เข้าครับรายานเชอร์กียิงลูกนี้
Cherki really had a decent crack at that.
โอ้โห
It was a
นึกว่าหายไปแล้วนะครับจังหวะนี้ดูครับแอสซิสต์ของเจเรมี่โดกูครับแล้วยิงจังหวะเดียวครับโอ้โหฮาบอลเล่ลูกนี้หลุดเสาออกไปครับ โอ้ครึ่งหลังนี่ซิตี้ยิงอย่างเดียวครับ โดนเป๊ปกระตุ้นมาครึ่งแรกครับน่าจะโดนกันหนักครับใน ห้องแต่งตัวครึ่งแรก
Out to the right.
โอ้โห เอาครับจังหวะนี้ ยังไว้ใจไม่ได้ครับ10นาทีสุดท้ายครับ
Diaz.
ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับคู่นี้1-1
High. Over the top.
เสมอยิ่งจุดโทษเลยนะครับสำหรับคาราบาวครับรอบ8ทีมสุดท้าย
Still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
เปิดเข้ามา ครับ โอลาลี่ครับได้บอล โอลาลี่คืนมาที่รูเบนดิอาส มาเทอุสนูเนส
Game with so much to recommend it.
โฟเดน
Fabulous contest,
ฮาแลนด์
but still no clear
ไหลมาแล้วครับไรยานเชอร์กีพลิกแล้วโดนเตะนิดนึงฮาแลนด์ได้บอลยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับแม่ โอ้โหยิงยังไงก็ไม่เข้าครับสำหรับแมนซิตี้ครับ
The next goal here
โอ้ยังไงก็โอ้ดูมุมนี้ยังไงก็ต้องเข้าครับ
like that.
โอ้โหทั้งทิศทางทั้งแรงโอ้โหนี่ครับโทบี้คอริเยอร์ครับปฏิเสธลูกยิงของฮาแลนด์ไว้ได้ครับ แต่มุมอีกครั้งหนึ่งของซิตี้ครับ
Another change here.
เอาเฮนรี่ลงมาแทนออสตาร่าครับ
Hard for his side.
เปิดเข้ามาแล้วโขกไม่โดนครับยังเก็บได้ซิตี้เหลือ5นาทีสุดท้ายครับโฟเดน
It's no surprise.
โอ้นี่บุกหนักเลยครับซิตี้นิโก้กอนซาเลสครับ นิโก้กอนซาเลสมาที่รายานเชอร์กียิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ
Oh, just lacked
โอ้ดีโฟเดนนี่ทุบพื้นเลยครับเครียดแทนเพื่อนเลย โอกาสไม่รู้ต่อกี่ครั้งนะครับสำหรับซิตี้ในครึ่งหลัง ก็ยิงไม่แม่นพอครับนี่ครับถ้าเกิดว่า เกมนี้เนี่ยจบไปเป็นชนะของเบรนท์ฟอร์ดนี่โทบี้คอริเยอร์นี่น่าจะ man of the match ครับเซฟเยอะมากโอมามามูสครับลงมาแทนไรอันเชอร์กีครับ แล้วก็แมคคาที่ลงมาแทนโฟเดน
Nunes.
เปลี่ยน2ตำแหน่งนะครับ
Nowhere fast is about
อ้าวฮิกกี้เก็บตัดได้ครับมาแล้วครับชาเด้ เงือกสุดท้ายของเบรนท์ฟอร์ดมาแล้วครับไปได้ด้วยครับแม่ไม่ผ่านนูเนส กอนซาเลสได้บอลมาทางการิโอครับ
Have to settle for a draw.
โอ้ครึ่งหลังนี่มันมากครับ
There's still
ซิตี้นี่พับสนามบุกเลย เหมือนหนังคนละอุ้ยโดนเสียบเล่นต่อครับลูกได้เปรียบทด2นาทีครับ เสมอยิงจุดโทษนี่ซิตี้ก็ โอ้โหมีหนาวๆร้อนๆนะครับจุดโทษนี่ 50-50 ครับครับโอไลลี่ได้บอลโอไลลี่ยังไงครับแต่เข้ามาตรงกลางก็โอไลลี่เอ้าคืนมาแมคคาที่ครับ บาโดซินวา ทดเจ็บนี่จบแล้วนะครับ โอ้ผู้ตัดสินนี่จะเป่ายังไงครับแล้วไปทำเสียบอลแต่บอลอยู่ครับบาโดซินวาแมคคาที่ตัวสำรองฮาแลนด์พลิกแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห นาทีบาปครับ2-1ครับโอ้โหซิตี้เข้ารอบเลยครับถ้าเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห นาที90+3ครับโอ้โหเอาจนได้นะครับ
Lovely sequence
โอ้ไม่มีจุดโทษนะครับจังหวะนี้
to watch.
โอ้โหฮาแลนด์ครับซัด2ประตูในเกมนี้ครับแล้วประตูชัยนาที90+3ครับโอ้ซิตี้เข้ารอบแน่นอนครับ โอกาสของเบรนท์ฟอร์ดน่าจะไม่มีแล้วเพราะว่าทดเนี่ยเกินมาแล้วด้วยครับนี่ครับวนหาช่องจนได้ครับโอ้โห โอ้น่าเสียดายแทนนะครับเบรนท์ฟอร์ดนี่โทบี้คอริเยอร์นี่เซฟเยอะมากครับเกมนี้ แต่ว่าโอ้โหต้องให้ความเฉียบคมของฮาแลนด์ครับ ครึ่งหลังนี่ลงมายิง4ลูกครับเข้าไป2ครับ โอ้โหแล้วยิงด้วยขวาหมดเลยนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวถ่วงเวลาแล้วครับแหมออสการ์บ๊อบลงมาแทนโดกูครับ
As to who was going to be taken off.
แล้วเขี่ยลูกครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับเป็นทางฝั่งของซิตี้ครับ เอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้2-1สุดมันเลยครับคู่นี้ผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายต่อไปครับ โอ้นี้ต้องให้เขาเลยครับฮาแลนด์วันนี้คมจริงๆครับ โอ้นาทีบาปนะครับก็มานะครับเกมนี้ นี่ครับโอกาสยิงครับโอ้โหซิตี้นี่ครึ่งหลังนี่9ครั้งนะครับเข้ากรอบ6นะครับติดเซฟคอเรียไป3ครั้งครับจบเกม2-1ครับ
And desire and the stubbornness to keep plugging away.
นี่ครับ 9.4 เรตติ้งครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมันโซด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ